เป็นโรคไตทำไมต้องคุมโพแทสเซียม วันนี้กวางมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ กวางกวิสรานะคะ เจ้าของเพจอุมิกรีนเบาหวานเกาเอาอยู่ และผู้เชี่ยวชาญด้านสารอาหารเสริมในรูปแบบเจลค่ะ หลายๆท่านสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเมื่อไตเราเสื่อมแล้วเนี่ยเราถึงจะต้องคุมโพแทสเซียมนะคะ หรือว่าไปพบคุณหมอ คุณหมอบอกว่าให้งดผักและผลไม้ลงบ้างนะคะ สงสัยใช่ไหมคะ ถ้าสงสัยนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ กวางจะมาสรุปแบบง่ายๆนะคะ ให้ฟังกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปรู้จักกับโพแทสเซียมกันก่อนนะคะ ว่าโพแทสเซียมเนี่ยเขามีความสำคัญยังไง และมีประโยชน์ยังไงกับร่างกายของเรานะคะ โพแทสเซียมนะคะ เป็นเกลือแร่ชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่ช่วยควบคุมการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อค่ะ โดยเฉพาะระบบกล้ามเนื้อหัวใจของเรานั่นเองล่ะค่ะ เพราะปริมาณโพแทสเซียมในเลือดมีผลกับหัวใจของเราโดยตรงเลยล่ะค่ะ แล้วเราจะต้องระวังโพแทสเซียมกันไปทำไมล่ะคะ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่าเมื่อไตเราเสื่อมนะคะ เขาเนี่ยก็จะกรองโพแทสเซียมเนี่ยออกไปได้น้อยลงนะคะ ก็เท่ากับว่าเราทานเข้าไปเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะไปสะสมอยู่ในเลือดในร่างกายของเรามากเท่านั้นนั่นเองล่ะค่ะ และวิธีที่จะนำโพแทสเซียมที่เกินออกนะคะ ไปจากร่างกายของเรานั้นก็ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยที่ฟอกไตแล้วนะคะ ก็จะนำออกด้วยการฟอกด้วยเครื่องไตเทียมนั่นเองล่ะค่ะ แต่สำหรับนะคะผู้ป่วยที่ยังไม่ฟอกนะคะ หรือระยะก่อนฟอกนะคะ ในบางเคสค่ะ คุณหมอก็จะสั่งให้ยามาทานนะคะ หรือว่าให้งดอาหารแหล่งโพแทสเซียมลงก่อนนะคะ เมื่อค่าโพแทสเซียมต่ำลงแล้วเนี่ยก็จะสามารถกลับมาทานได้ตามปกตินั่นเองล่ะค่ะ และปริมาณโพแทสเซียมนะคะ ที่เราควรได้รับใน 1 วันนะคะ ก็ไม่ควรเกิน 1,500 มิลลิกรัมต่อวันนั่นเองล่ะค่ะ และระดับโพแทสเซียมที่อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ จะอยู่ที่ 3.5 ถึง 5.2 มิลลิโมลต่อลิตรนั่นเองล่ะค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าโพแทสเซียมเนี่ยต่ำกว่า 3.5 เนี่ย อาการจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อาการนะคะก็คือจะมีอาการซึมนะคะ อ่อนเพลีย คลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร หรือบางท่านอาจจะเป็นตะคริวด้วยล่ะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้โพแทสเซียมในเลือดของเราเนี่ยสูงเกิน 5.2 นะคะ จะเกิดอาการอะไรขึ้น ก็จะมีค่ะ อาการเกิดการคั่งของน้ำในร่างกายค่ะ เหนื่อยง่าย หายใจลำบากนะคะ กล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยล่ะค่ะ และที่ร้ายแรงไปกว่านั้นนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะทำให้หัวใจหยุดเต้นไปได้เลยล่ะค่ะ แต่เห็นร้ายแรงแบบนี้นะคะ เราจะไม่กินเลย หรือกินแบบน้อยๆก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าโพแทสเซียมค่ะ เขายังมีประโยชน์กับร่างกายของเราอยู่นะคะ นั่นก็คือเขาช่วยลดอาการบวมน้ำ ปรับสมดุลน้ำในร่างกายของเรา และยังช่วยป้องกันไม่ให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้อีกด้วยนั่นเองล่ะค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ หลายๆคนสงสัยว่า อ่ะ แล้วโพแทสเซียมเนี่ยอยู่ในไหนบ้างนะคะ โพแทสเซียมนะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ยจะอยู่ในผักและผลไม้ค่ะ โดยเฉพาะนะคะ กลุ่มผักและผลไม้ที่มีสีเข้มนั่นเองนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะทานได้บ้างนะคะ เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะทานบ่อยๆ แล้วก็ทานทุกๆวันนะคะ เพราะว่ายังไงเนี่ยเรายังจะต้องคุมโพแทสเซียมกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูผักและผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้นะคะเราทานได้ค่ะ แต่เราไม่ควรทานชนิดเดียวนะคะ เราควรที่จะทานแบบหมุนเวียนกันไปนะคะ หลายๆชนิดเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง ผักค่ะจะมีกะหล่ำปี ดอกกะหล่ำ แตงกวา ผักกาดหอม ถั่วงอก บวบเหลี่ยม เห็ดหูหนู ฟักเขียวค่ะ สำหรับผลไม้นะคะ ก็จะมี องุ่นเขียว สับปะรด ชมพู่ แตงโมค่ะ และต่อไปนะคะ เป็นกลุ่มผักผลไม้โพแทสเซียมปานกลางค่ะ กลุ่มนี้นะคะ ทานได้บ้างนะคะ นั่นก็คือจะมีผักมะเขือยาวค่ะ หอมหัวใหญ่ ผักบุ้งจีน มะละกอดิบ ถั่วพู ถั่วพูนะคะ ก็จะเน้นไปที่ฝักอ่อนๆนะคะ แล้วก็พริกหวานค่ะ ผลไม้นะคะ ก็จะมีแอปเปิ้ล เงาะ ลิ้นจี่ ส้มโอ มะม่วงดิบ ฝรั่งค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นผักผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงนะคะ กลุ่มนี้นะคะ ควรจะบอกว่าควรหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่าโพแทสเซียมสูงมากจนเกินไปเนี่ย ก็อาจจะทำให้หลายๆท่านเนี่ยเผลอทานเยอะไปนะคะ และอาจจะทำให้ค่าเลือดของท่านเนี่ยมีค่าโพแทสเซียมสูงขึ้นไปนั่นเองนะคะ มีอะไรบ้างนั้นนะคะ ผักค่ะ ก็จะมีแครอท มะเขือเทศ หน่อไม้ฝรั่ง คะน้า หัวปลี ผักชี มันฝรั่งค่ะ สำหรับผลไม้นะคะ ก็จะมีทุเรียน กล้วย ลำไย ลูกเกด ลูกพรุน และรวมไปถึงถั่วเมล็ดแห้งด้วยล่ะค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบทานผักและผลไม้นะคะ แล้วก็อยากจะทานทุกๆวันนะคะ กวางก็มีเทคนิคดีๆค่ะ ที่นำมาฝากกัน 2 เทคนิคด้วยกันค่ะ เทคนิคแรกนะคะ นั่นก็คือเรานะคะก็ลดปริมาณการทานในแต่ละวันลงนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราทาน วันหนึ่งนะคะ ทานสับปะรด 6 ชิ้นนะคะ เราก็ลดเหลือค่ะ ทานวันหนึ่งนะคะ 2 ชิ้นสัก 3 วันนะคะ หรือว่า 3 ชิ้นสัก 2 วันค่ะ คือเราปรับปริมาณลงนั่นเองนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยจะได้ทานได้ทุกๆวันนะคะ ส่วนเทคนิคที่ 2 ค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปปรุงอาหารนะคะ เราควรทำให้สุกก่อนนะคะ อย่างเช่น ต้ม ลวก ผักนะคะ เพราะว่าการที่เราทำให้สุกก่อนเนี่ย จะสามารถลดปริมาณโพแทสเซียมลงได้ 30-40% เลยล่ะค่ะนะคะ และนี่นะคะก็เป็นข้อมูลดีๆทั้งหมดนะคะ ที่กวางเนี่ยนำมาบอกเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ หลายๆท่านก็คงจะคลายความสงสัยกันไปได้บ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะยังมีข้อสงสัยนะคะ ในเรื่องของค่าโพแทสเซียมนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาคุยหรือปรึกษากับกวางได้ส่วนตัวเลยนะคะ หรือว่าสงสัยในเรื่องอื่นนะคะ ก็ไลน์มาคุยกับกวางได้เลยค่ะ ที่ Line แอดนะคะ มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ @umigel ค่ะ ทุกคำถามมีคำตอบนะคะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ ชอบนะคะ แล้วก็กวางฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญนะคะ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับกวางด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าการที่เราเนี่ยจะทานอาหารอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะต้องพิจารณาจากผลค่าเลือดของท่านเองเป็นหลักค่ะ เพื่อที่ไตของท่านนะคะ จะได้ชะลอความเสื่อมไปได้อีกนานเลยล่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สาระดีๆ กวางก็นำมามอบให้กันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะมีอะไรดีๆ มาฝากกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ